เคยได้ยินเรื่องเล่าไหม ป่าแห่งนี้กลืนกินผู้คนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไปอีกเลย แล้วทำไมนักท่องเที่ยวถึงหายตัวไปในป่าลึกแห่งนี้
ป้ายเตือนถูกทิ้งร้าง ร่องรอยกัดกินของกาลเวลา คำสาปโบราณถูกจารึกไว้ มันกำลังเตือนใครบางคน หรือกำลังเชื้อเชิญให้เข้าไปเผชิญหน้ากับความตาย
กลุ่มเพื่อนสนิทสี่คน พวกเขาตัดสินใจที่จะท้าทายความกลัว ก้าวข้ามความเชื่อ เดินทางเข้าไปในป่าต้องคำสาปเพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังการหายตัวไป ยิ่งลึกเข้าไป ความเงียบก็ยิ่งปกคลุม แสงอาทิตย์ริบหรี่เหมือนจะบอกว่า พวกเขากำลังเดินเข้าสู่ดินแดนที่ไม่ควรย่างกรายเข้ามา แผนที่เก่าคร่ำคร่าถูกพบโดยบังเอิญ มันถูกฝังไว้ใต้ดิน เหมือนมีใครบางคนต้องการซ่อนมันไว้ แต่ทำไมต้องซ่อน สัญลักษณ์ประหลาดบนแผนที่ พวกเขาพยายามแกะรอย มันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำทางไปสู่ความจริง หรืออาจนำไปสู่หายนะ สัญลักษณ์รูปดวงตา ดวงตาที่จ้องมองพวกเขาทุกฝีก้าว หรือเป็นดวงตาของใครบางคน ที่เฝ้ามองป่าแห่งนี้ มานานแสนนาน
ร่องรอยของค่ายพักแรมที่ถูกทิ้งร้าง เต็นท์ขาดกระจุย ข้าวของกระจัดกระจาย เกิดอะไรขึ้นกับคนที่เคยพักอยู่ที่นี่ พวกเขาหนีไปเพราะอะไร
หน้ากระดาษจากบันทึกเสียงกระซิบในป่าลึก เรื่องราวสยองขวัญที่ถูกบันทึกไว้กำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับพวกเขา หรือเป็นเพียงแค่จินตนาการ
เสียงกระซิบแว่วมาตามสายลม มันกำลังเรียกชื่อพวกเขา หรือกำลังเตือนให้หนีไปจากที่นี่ พวกเขาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย
ความเงียบที่น่าขนลุก สัตว์ป่าหายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่าพวกมันรับรู้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา
เงาดำทะมึนแฝงตัวอยู่ในความมืด ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาอย่างน่าสะพรึงกลัว มันคืออะไรกันแน่
ความขัดแย้งเริ่มก่อตัว พวกเขาควรจะเดินหน้าต่อหรือถอยกลับ ความมุ่งมั่นที่จะตามหาความจริงกำลังนำพาพวกเขาไปสู่จุดจบ
แผนที่นำทางพวกเขาไปยังวิหารโบราณที่ถูกทิ้งร้าง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกลืมเลือน หรือเป็นประตูสู่โลกอีกมิติ
ลวดลายแกะสลักบนผนังวิหาร สัตว์ประหลาดและสัญลักษณ์ที่พวกเขาเคยเห็นในแผนที่ มันกำลังบอกเล่าเรื่องราวอะไร
แท่นบูชาโบราณและวัตถุลึกลับที่เปล่งแสงประหลาด มันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง หรือกำลังรอคอยใครบางคน
ภาพนิมิตปรากฏขึ้น นักท่องเที่ยวถูกลากเข้าไปในวิหารโดยเงาลึกลับ มันคือความจริง หรือภาพลวงตา
ภาพนิมิตจบลง เพื่อนคนนั้นทรุดตัวลงกับพื้น สีหน้าซีดเผือด เขาเล่าถึงสิ่งที่ได้เห็น มันน่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการ
พวกเขาตัดสินใจที่จะค้นหานักท่องเที่ยวที่หายตัวไป พวกเขาแยกย้ายกันสำรวจวิหารโบราณ แต่หารู้ไม่ว่ากำลังเดินเข้าสู่กับดัก
ห้องลับใต้ดินถูกค้นพบ นักท่องเที่ยวถูกจับมัดไว้บนแท่นบูชาหิน เขาหมดสติ หรือว่า
เงาลึกลับปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พวกมันเข้าโจมตีเพื่อนของเขา พยายามที่จะขัดขวางการช่วยเหลือ ใครกันที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด
เสียงดังโกลาหล เพื่อนคนอื่นๆ รีบเข้ามาช่วยเหลือ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดให้ได้
ระหว่างการต่อสู้ เพื่อนคนหนึ่งคว้าวัตถุลึกลับบนแท่นบูชา ความรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างไหลเวียนเข้ามาในร่างกาย
พลังของวัตถุลึกลับปลดปล่อยออกมา เงาลึกลับสลายกลายเป็นควันจางๆ พวกเขาสามารถเอาชนะมันได้ แต่ความจริงเบื้องหลังคืออะไร
เมื่อเงาลึกลับหายไป พวกเขาช่วยนักท่องเที่ยวที่หมดสติ เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ทำไมเขาถึงมาที่นี่ได้ ขณะที่พวกเขาพยายามจะออกจากวิหาร พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน วิหารกำลังจะพังทลายลงมา พวกเขาต้องหนี พวกเขาช่วยกันพยุงนักท่องเที่ยวออกจากวิหาร เศษหินเศษปูนร่วงหล่นลงมา พวกเขาต้องแข่งกับเวลา พวกเขาวิ่งหนีออกมาจากวิหารได้ทัน ก่อนที่มันจะพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตา พวกเขาปลอดภัยแล้วหรือยัง
พวกเขามองย้อนกลับไปยังซากวิหารที่พังทลาย เหลือเพียงกองหินดินทราย เรื่องราวทั้งหมดจบลงแล้วจริงหรือ
นักท่องเที่ยวเริ่มรู้สึกตัว เขาอยู่ในอาการสับสนและมึนงง เขาจำอะไรไม่ได้เลย
พวกเขาถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นักท่องเที่ยวจำได้เพียงแค่เสียงปริศนาที่เรียกเขาเข้าไปในป่า เสียงนั้นมาจากไหน นักท่องเที่ยวชี้ไปยังวัตถุลึกลับ เขาบอกว่าเสียงนั้นมาจากมัน พลังที่ซ่อนอยู่ในวัตถุลึกลับคืออะไรกันแน่
เพื่อนคนนั้นมองวัตถุลึกลับด้วยความกลัวและความหลงใหล พลังของมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้หรือไม่
ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง ทุกหนทุกแห่ง เสียงลมหวีดหวิว บอกเป็นในว่ามีบางอย่างกำลังมา
เงาดำปรากฏขึ้น เคลื่อนไหวอย่างผิดธรรมชาติ ไม่เหมือนมนุษย์ ไม่เหมือนสัตว์ มันมีชีวิต
เสียงกระซิบดังขึ้น พูดภาษาที่ไม่เคยได้ยิน แต่เข้าใจความหมาย มันต้องการบางอย่าง